<laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้ นี่ได้ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยง กำลังนอน กินข้าวปุ้นกับข้าวพี่น้อง ซื้อตลาดน้อย รถตลาดน้อย ก้นมันก็บ่ได้เก็บดอกเงินค่ะ หากะขายมันไปสองเทื่อ เทื่อทำอิดทำโบดตั้งแต่ก่อนแม่ทันได้เอาแม่ไปหาหมอหา ได้เงิน 600,000 กีบ ก็ได้อยู่ประมาณ 1,100 พี่น้อง เป็นเงินบาทเนาะ 600,000 กีบ 600,000 ปลายหน่อยๆ แหละ ตีใส่เป็นเงินบาท 1,100 แล้วก็ขาย วานซืนนี่กะ เฮ้ย มาเขี่ยอีก อีก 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 ขายมื้อวานมื้อซืนนี่กะ ขายมื้อวานนี่ บ่แม่นมื้อซืนนี่ ได้เงิน 700,000 ได้เงิน 700,000 ก็ได้ประมาณ 1,100 กว่าบาท <laughs> ได้เงิน 700,000 กีบ 700,000 กีบ โลหนึ่งค่ะ 2,600 มื้อวานนี่ ไปขายมื้อวานนี่ได้ราคา 2,600 2,600 กีบเด้อพี่น้อง 600 กีบ มื้อนี้คือเห็นเขาติดป้ายขึ้นราคาอีกเด้อพี่น้อง ขึ้นอีก 100 เนาะ 2,700 บ่ แต่ก็บ่มั่นใจว่าแม่นหรือบ่ อยู่บริษัทอยู่หลัก 35 แต่ว่ามันเฮายังบ่แห้ง มันขึ้นได้บ่เฮิงดอกพี่น้อง มันขึ้นปึ๊บ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ลงแล้ว <laughs> มื้อหนึ่งสองมื้อมันก็ลง ขึ้นมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ มันเฮาหากะก้นตากก็บ่ทันแห้ง ซ้ำขายก็บ่ทันหมู่ <laughs> เด้อบักอ้ายกินข้าว ตอนนี้ก็ยังตากอยู่ ยังบ่ทันแห้ง มื้อนี้อยู่นาผู้เดียว อยู่สวนผู้เดียว แม่ย่าเพิ่นไปส่งสการเนาะ หรือว่าไปปลงผีแหละ พ่อพาไปเนาะ พ่อบักหำน้อยพาไป อยู่นาผู้เดียวมื้อนี้ ข้าวปุ้นตัวนี้แซ่บแน่ แซ่บแน่เนาะ แล้วมาขายมื้อน่ะบ่แซ่บ กินแล้วบ่แซ่บ ตัวนี้แซ่บนะ ไข่นี่ อยู่ผู้เดียวบ่ได้ซื้อ เอาข้าวปุ้นตำกินเนาะ มื้อเช้ามาซื้อปิ้งหมู ไม้น้อยๆ แหละ 10 พัน ทุกอย่างมีแต่ 10 เบิดพี่น้อง กินประหยัดเด้อนี่ เบิดละ 30 พัน เช้านี่ อื้อหือ ซื้อซี้นหมูแล้วก็หมกปลา จ้ำยังเหลืออยู่ แห้งของๆ เหลือกระดูกมัน เนี่ย มันจ้ำป้อนลูก มันบ่เผ็ด เท่านั้นแหละ ของมันแพง ราคามันผัดลงเนาะพี่น้อง แต่ว่าของแพง น้ำมันก็ส่ำเก่า มีแต่ราคามันลงซื่อๆ มื้อนี้ก็ก้นมันคือเก่าแหละพี่น้อง บ่ก้นก็ตัดลำมันเนาะ บ่ตัดลำมันก็เมี้ยนลำมัน <laughs> หลายคนก็ว่าคือบ่ขายเป็นหัว ขายเป็นหัวแฮงบ่ได้กินหยังเลย แฮงกินแกลบพี่น้อง ทางลาวเฮาเขานิยมขายเป็นมันแห้ง พอสิมีเงินแน่ คือไถสวนนี่แพงเนาะ แต่ปีนี้มันมันลดลง กำไรเฮาสิส่ำใด ข้อยว่าเบิดสวนนี่ข้อยได้อยู่บ่ 2 ล้านกีบเนาะ 2 ล้านกีบก็อยู่หว่าง 3,000 ปลาย เงินบาท ไถสวนหั่นละ 1,500,000 กีบ 1,500,000 ไถสวน คือสิแล้วเฮาพอจะได้ซื้อกิน ซื้อกินคู่มื้อคู่มื้อ เช้าเที่ยงแลง สามคาบ ใช้มื้อหนึ่งก็ บางมื้อก็เป็นแสน แสนกีบใช้ บางมื้อก็ 60-70 บ่ได้แม่นบางมื้อนะ ทุกมื้อเลย ทุกมื้อ แต่ว่าพยายามประหยัด คือมื้อนี้กะเบิดไปแล้ว 30 พ่อเพิ่นไปซื้อเอาปลาข่อนำผู้อยู่ข้างสวนนี่กะ 20,000 น่ะ 50 เลยเด้ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดกินดอก ไว้เฮ็ดกินมื้อแลงเนาะ เดี๋ยวปากรู้สึก มันเด้อพี่น้อง ป๊าด ข้อยลืม ข้อยเอิ้นแล้วบ่ กินโชว์อยู่หั่นแหละค่ะ รอบนี้แซ่บข้าวปุ้นในรอบนี้ ว่าแล้วลืมหยัง เห็นอยู่ลืม ลืม อายอ้วนขึ้นดัง หาก็นอน เมื่อคืนลุกมาหลิ้นเบิดคืน อย่าตื่นเด้อ กินข้าวก่อน บอกให้เราเปลี่ยนเจ้าใหม่เอาเนี่ยว่ะ เปลี่ยนแล้วเหรอ กินอีกก็คำ งัวเขาชวนบอกคือเสียงหยังบลาบบลาบ ไม่ต้องโอ้อยู่ บ่ว่า พอคำเดียวเอง เผ็ด เบิดพี่น้อง ใครกินลิ้นกับบ่อิ่ม กินกับข้าวแล้วอิ่ม เสียดายมันน้อย แซ่บอยู่แต่น้อย <laughs> เบิดอิ่มพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง สบายดีเด้อ